โดยการหารือของผู้นำจีนกับรัสเซียในครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นในเวที SCO ซึ่งถือว่าเป็นเวทีสำคัญอีกหนึ่งเวทีด้วย เพราะว่าเวทีนี้เกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือที่นำโดยจีนกับรัสเซียโดยตรง และอุซเบกิสถานก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง ร่วมกับจีน รัสเซีย คาซัคสถาน คีร์กิสถาน และทาจิกิสถานด้วย องค์กรนี้ที่บอกว่ามีความสำคัญ เพราะว่ามีส่วนในเรื่องของการเจรจาทางด้านการเมือง เพื่อให้เกิดประเด็นความเท่าเทียม โดยเฉพาะวาระที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศและในระดับภูมิภาค ซึ่งอุซเบกิสถานก็เคยเป็นประธาน SCO มาแล้ว 3 รอบ ในระหว่างการประชุมสุดยอดที่เคยจัดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี 2559 แล้วก็ครั้งนั้นก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงสำคัญก็คือทำให้อินเดียกับปากีสถานมีสถานะเป็นสมาชิกของกลุ่ม SCO ได้เช่นเดียวกัน ล่าสุดวันนี้ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านเองก็มีการออกแถลงการเพิ่มเติม ยืนยันในการเข้าร่วมการเป็นสมาชิก SCO อย่างเป็นทางการอีกหนึ่งประเทศนะครับ
ส่วนทางฝั่งความเคลื่อนไหวของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะคะ วันนี้ออกมาระบุถึงกองทัพเรือของรัสเซียกับกองทัพเรือของจีนค่ะ เริ่มซ้อมปฏิบัติการลาดตระเวนร่วมและการเคลื่อนพลแล้วนะคะ ซึ่งก็จะรวมไปถึงการใช้ปืนใหญ่และเฮลิคอปเตอร์ที่ถือเป็นภารกิจเฉพาะกิจของงานลาดตระเวน เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือทั้งสองประเทศค่ะ รวมถึงเพื่อรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก การตรวจการชายฝั่งและปกป้องเขตเศรษฐกิจทางทะเลของทั้งสองประเทศด้วย เรือรบของรัสเซียและเรือรบของจีนนะคะ ได้ร่วมซ้อมปฏิบัติการลาดตระเวนในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเป็นครั้งแรก ตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็ถูกจับตาอย่างใกล้ชิดโดยญี่ปุ่นมาตลอดค่ะ ซึ่งเรียกการซ้อมปฏิบัติการลาดตระเวนของรัสเซียกับจีนว่าเป็นเรื่องไม่ปกติ ตามรายงานข่าวระบุด้วยนะคะว่าการกระชับความเป็นหุ้นส่วนแบบไม่จำกัด ระหว่างมหาอำนาจอย่างจีนกับรัสเซียนั้น ถือเป็นการพัฒนาทางภูมิรัฐศาสตร์ที่โลกตะวันตกกำลังเฝ้าจับตาด้วยความวิตกกังวลเป็นอย่างมากค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นก่อนหน้าที่ผู้นำทั้งสองประเทศ จะหารือร่วมกันที่อุซเบกิสถานนะคะ และเมื่อเร็วๆนี้กองทัพจีนเองก็ได้เข้าร่วมการซ้อมรบวอสต็อกของรัสเซีย ซึ่งมีทหารกว่า 50,000 นายจากทั้งหมด 14 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอินเดีย มองโกเลีย เบลารุส และทาจิกิสถานเข้าร่วมในการซ้อมรบด้วยค่ะ
ขณะเดียวกัน